มึงในแตงโมนี่ครับ จักหน่วยนะ10,000 3หน่วยบ่
อืม
3หน่วย10,000กีบนี่ ไปเมาแตงโมมามื้อละกะพอเขาปิดใหม่มันทันไปอยากสุกปานใดแต่ก็ซื้อมันปักซองนะสุกสุกซ้ำนี่นะห้องมันแบบขวดจนแห้ง
มันเฮิม
โอ้ยบักโมเหิมไปทำเอ่ย
เฮิมไม่เหี่ยว
โอ้ยบ่สุกซ้ำน่ะ
นะยังบ่ได้มีตัวสูง
บ่มันอันนั้น
ยังบ่สุกเลย
ป่ายถ้ามันแก่มันก็สุก นี่ตัวนี้ก็โอเคอยู่
สุกอยู่
สู้หน่วยน้อยบ่ได้
เนาะ
แต่ว่าซื้อหน่วยใหญ่บ่คุ้มเด้อซื้อหน่วยน้อยน้อยคุ้มกว่า หน่วยใหญ่มันก็หน่วยแพงซื่อๆหน่วยน้อยมันได้หลายหน่วยเด้บ่ซื้อแพงแต่ว่าได้หลายหน่วยมันก็ ถ้ามันสุกมันก็หวาน เอากินยายบุญ สบายดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุกุลสุกุลพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนเที่ยงนะจ๊ะกำลังจะทำกับข้าวอยู่ด้านหลังจะเป็นเมนู ทอดปลาไปงมป่าป่าเต็มวันนะ
แม่น
แล้วก็ที่ตำมะฮุ่งเฮิมนี่
สบายดีพี่น้อง ไม่ได้กินแตงโม
อาหารง่ายๆ เกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อยหน้าบ่าวหมีพี่น้อง ยังเหลือแต่เห่อเนาะเกี่ยวแล้วเมื่อเช้านี่ยังเหลือแต่พายก็เลยพากันไปเกี่ยวพายแล้วแล้ว
บวงตรง ตัวบวงกินเลย
เนาะ
โอ้ยแห้งแล้วก็ ถึงเลย
มายายลีกินบักโมก่อนระวังรอกินข้าวยายรุ่นกับ
สลบสลาย
เมื่อได้พี่น้อง นอนเอ็ดเลดกลัวสิแล้วเกือบตาย
เซฟสบเละค่ะปัญ้ญา
โอ ยหน้าบ่มีสีซ้ำเพราะว่าเกี่ยวเขาย่าน้ำพี่น้อง
โอ้ยที่เราเมื่อยบ่แม่นว่าเราเมื่อยเกี่ยวข้าวเมื่อยเต้นเมื่อวานนี่ ได้เงิน100ก็บ่คุ้มแล้วอ่ะ ไปฉีดยา
นอนเซฟสบเละวัยรุ่น
รับเลยจับมาหุ่งไปจากนอนงกงก จักบ่ฮู้ จะรับอีก
ไปกินบักโม
โอ
มาแม่ยายรุ่น
้ย
บักโมกับบักโมเฮิม
มามาพี่น้องกินหมกโม่อีกแล้วรับประทานของหวานอีกแล้ว โอ้ยเป็นได้จ้อยบนเขาเงินตะแรกบ่
น้องทำยังกันมาแต่โรงเรียน
สบายดีพี่น้อง
สิบังก็ใส่ได้บอลมาบ่
ฮ้อนเด้
ก็หยิบบนมาจะไปค้นเขา
มา
จะไปค้นเขาหาอาจารย์
เออ
คันแม่นได้เขาเว้าว่า ม.1 ม.2
มันไม่จบกันแม่นแล้ว
ปกติวันศุกร์นี่ สิบ่ได้เข้าโรงเรียนรอบบ่าย ยังบ่ได้เห็นมาบ่ทันเห็นมา
บอกมันมาไปสั่ง
มันยังเป็นคนเขา
ครูสิเลี้ยงข้าวบ่
บ่แล้ว
คนเขา
เนาะ สิมอก็ใส่ยังบ่ทันได้มาแต่โรงเรียน
ก็มากินข้าวแล้วก็ไป
สิไปค้นข้าวครูว่าซั่น
อาจารย์
จะแม่นยาก นักเรียนอยู่ฝั่งลาวไปเกี่ยวข้าวให้ครูนะจ๊ะ
น้องเมย์สิไปใส่กับมันนะ
ตอนเย็นวันศุกร์
ได้ไปเกี่ยว
น้องเมย์สิเป็นคนไปเกี่ยว
ไปเกี่ยวข้าวบ่เมย
ไปคนละอาจารย์
ครูจะให้นักเรียนไปเกี่ยวข้าว
ว่าเด้อเนาะ
ตอนบ่ายวันศุกร์พี่น้องวันศุกร์สิบ่ได้เข้าโรงเรียนรอบบ่ายก็คือไปเกี่ยวข้าวครูไปขนข้าวครูไปมัดข้าวครูรุ่นบ่มีแต่มันเป็นรุ่นตั้งแต่ใดตั้งแต่ใดมาแล้วรุ่นบ่มีก็ไปเกี่ยวข้าวเด้
แม่น
ไปแล้ว
ถ้าเป็นวันศุกร์ไปเกี่ยวข้าว
ถ้าทางเป็นคนเขาเฮ็ดยังบ่เป็น
เกี่ยวข้าวครู
นั่งเบิ่งหมู่และ
แต่เก่าแรงวันศุกร์ก็คือไปเกี่ยวข้าวให้นายครูแต่ละศุกร์
เฮ็ดบ่เป็นน้ำเขา
ถ้าไผบ่ไปจะหักคะแนน
เก็บเงินเนาะ
มันเป็นคะแนน พละศึกษาแม่นบ่เมย
จาก
แม่นบ่มันเก็บเงินบ่
คุณสมบัติ
มันคุณสมบัติ
แม่น
เดี๋ยวนี้หักเงินไหนเดี๋ยว
อืม
ไผบ่ไปนะ
ผู้ละร้อย
คนละ100 บาท
ปาบ มันใช้กฎบังคับ
แพง
อืม
ใครไม่ไปหักเงินคนละ100 บาท
เอาแค่ของบ่หารถ
เอาเงินเอาหาน้องทำมา
<laughs> แสดงว่าน้องทำสิได้ออกแล้วจ้ะ
โตบ่เกี่ยวบ่เป็นเฮ้ย
อืม
เกิด
เออเข้าไปเขาก็ไปเบิ่งหยังหมู่
เบิ่งเจ้าก็บ่ได้คะแนน เจ้าก็ได้เสียเงินเทื่อละ100เอาบ่
โดนหักเงินอีกแล้ววะ
เงินเดือนแต่ละงวดเนี่ยบ่ได้เฮ็ดหยังละไล่ใส่เฉลี่ยใส่แต่ละซุก
อืม เอาบ่เจ้า
คลิปมันชุก
อันป่ามีลงงมอยู่ซะ
บ่มีเลย ลงไปแล้วบ่มี
มันบืนบ่
ยังไปจะเบิดมันมีสมอยสมีบ่
สงสัยมันบืนเพราะว่า
เมื่อคืนนี่ไปแหล่ใน
ได้มี
เอางัวกินน้ำได้แล้ว
ก้น หัวหน้าคุดบ่อนสามโต
จ้ะ
บอกว่ากลางคืนแล้ว
เลยลงไป
ขึ้นมาแล้วก็ซักเสื้อ
ยามมันบืนนี้ห้องน้ำมันแห้งนี่มันก็สิบืนลงให้ลุ่ม
ซักกระสา
เฮางมบ่ได้เบิดน่ะ
บืนไปแล้วเนาะ
ยังบักหลาย
ห้องงมมันลงตม
มาบุญใจหุ่งหวานไปจ้ะ
ไอ้ม่อนไปงมต่อคืนเนี่ย
หวานอยู่นะ
งมจะเบิดแล้ว
เขาลงงมบ่เมื่อคืน
ไอ้ม่อนไปอยาก
โอ้เนาะ
มันครบเลย
เดินเด้อ
งมมันนั้น
เป็นคู่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อคนนี้จ้ะ
ทอดแล้วแหละ
อยู่ในสวนเขาหลอกน้องเฮา
ยังหมอหนึ่งเหรอ กลาง
ไปตำ
เขาไป ไอ้มันใส่เลยเอามา
เคยกินบ่พี่น้องสั่วหมักโม หมักโมแบบบ่สุกคักนี่เป็นสั่ว
ตัว
ใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่ว
จะกินอะไรดอกมอน
ใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำ
เฮาเอิ้นชั่วเขาเอิ้นยำนะ ยำ
แซ่บเพื่อ
อืม
ใส่ใบพักบัว
ลงไปเอาอีกเลยบุญหมกโมนในหน้าประตู
สบายดี
เอามาสองหน่วยเด้อ สองหน่วยสามหน่วยเอามา
ท่านได้เปิดบ่
สุก
เปิดแล้ว
เปิดให้
มาพี่เด้อ
ก็กระรถบ่
นอนฮ้อนมันแดดโอ้
ว้ายทำไมจะเกี่ยวเขานี่
บ่ค่อยมีโฮมเนาะ
เว้น
แดดเลยอร่อย
ภาษาอย่างบอกภาษา
ภาษาลาวนี่แหล้วว่าฮ้อนฮ้อนก็คือว่า
มักซิดาสุก
อาจจะว่านอนฮะ
อ้าว
มันหล่นมาเลยกันนะ หม้อเขาก็ไม่ได้มาช่ำกัน มันจะไม่เลยเนาะ
มันอยากกับซุกมันแย่งกับซุก ต้นนี้นะ
มาสิ
มันหล่น
ต้นนี้นะบ่แซ่บมันสมแต่ว่าต้นอยู่กลางทุ่งแซ่บได้หวาน
เออกลางช่วงแซ่บ
มันหวาน
มันหล่นเบิดเลยนี่บ่อาหารไก่พันธุ์นะ
นี่ไงแตงโมมาอีกแล้ว แตงโมเหิม แตงโมป่าเจแหล่
เออ
นั่นแห้งบ่สุก โอ้ยโว้ยมันแห้งดิบเนี่ย
ไปสูบซะ
รีบ
ทำไม่แต่ช่างไว้ชุบ
สิไว้สู้สิช่วยให้น้องทำกินทำกินบ่
มันดิบ
กินบ่ได้
โว้ย
จะปอกแล้วปอกเปลือกอะไรก็พานแล้วก็ไปชั่วมัน
ดิบ
มีแต่ไปขูดขูด สั่วเส้น
นักพริกกับขวด
หัวหอมสดบ่
มักโมอ่อนมันแบบว่ามันต้องปลา
น่ะ
เออ
มันแก่จัดๆนะ
อัน
อันเราเก็บทีเดียวโลดทั้งอันหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เราเก็บเบิดเลย
โอ้
บาดนี้หน่วยปลายมันบ่อยากซุกบาดนี้ มันต้องหน่วยปลายมันเก็บน้ำหลัง
แม่
ผู้ใต้นะซ้ำเนี่ยเขาปลา
มันเป็นคนละรุ่นเนาะ
อันนี้เราเก็บรุ่นเดียวเลย
อืม
มักน้อยมักใหญ่เราเก็บเบิด
มันก็บทุกข์เลย แล้วเอาให้เรียบร้อยไปเลยนะ
เราเก็บรอบเดียว
คือว่าแล้วนาเขาจะปล่อยงัวปล่อยควายมันลำบากที่บัดมันจะเผายาก
บ่คันฟ้าไว้จักอาทิตย์หนึงบ่ฮอดอาทิตย์มันก็สุกอยู่แล้ว
เออ
นี่หน่วยนี่คือซีโออยู่นะจ๊ะ
แน่ใจ
ได้ เขา
จะกระบอกพี่น้องไป
ติดต่อ
โอ้ยอันซื้อมานี่มีแต่โม่เฮิม
บอกพี่น้องให้เจ้าคือบ่บอกลุงลากให้บอกพี่น้องแล้ว
โอ้
คืออยู่บัด
โห
เสียงวันนี้ว่า
คือเก่าสมุดว่ะ
ซื้อมาบ่ได้
โอ้ย
คอยซื้อมาในปักซองซ้ำนี่ที่เห็นบ่รอบที่แล้วซุกเบิดได้แดงเบิดซะหน่อยหวานเบิดซะหน่อย
เออ
เขาเก็บเป็นรุ่นนะ
เออเขาเก็บแบบเขาปลามันแก่จัดๆอันเดียว
อันนี้นะบ่ป้ามันเจอ
เขาว่ารุ่นสอง
เขาเอาโลด
ใช้สิตำ
ไปตามหมักห้องเร็วๆเจ๊แหละ
ให้เจตำพอได้โอเค
เขาบ่ตามดอกยำหมดแท้
อ้าว
เขาตามมื้อ
บ่มี
ไปตามหมักห้องพี่น้อง
นั้นแล้วเขา ตีว่ามันจาง ก็แม่นของเขาหั่นแหละ
เด็ดมา
ไป
คุณมองใช่นะ
เออ กินเขาแล้ว พาเขาลงไปซื้อแหอยู่
ใครอยู่กินเขาแล้วเขาจะไปมันบ่
เขาจะไปที่เขา
ไปเก็บข่าวไอ้ผู้
เขา บอย เขาได้พูดอีกแล้ว
เดี๋ยวเมยไปเกี่ยวข่าว
เขาอีเมยจะไปเกลือ
มันที่หำบ่วง
ตาม
หำมา
เอาเมฆนะ
วันนะ
นี่พี่น้องสิตำมักหุ่งเหิมกินกับทอดปลานะจ๊ะปลาคอปลาเข็งอีปลูเนาะ ปลางมเมื่อวานนี่แหละ
เจ้าค่ะ
เออ
แม่ แม่
เจ้าบะ
เจเล่จะตำเอง
น้ำปลาเก็บปลาก่อนได้ก็บ่
เอ้ยข้าแต่ว่า
ลองดูสิ ป้าด
ไปได้ตามว่ากันมีกระตุ้นเสียส่วนเสีย
น้ำขาว
เมื่อครับบ่เลินน่ะส่วนแล้วก็บ่วงสดแล้วก็คำเขาใหญ่เวิร์มเลยจะแซ่บเลยบ่เลินกิน
กินเค็มบ่ เอาแบบ ได้ แบบบ่เปื่อย
ปลาร้านี่บ่ค่อยเค็มดอก
เอาไว้ใช้เอาผมเลยเลยบ่
ปวดเรามา
ฮะ
แล้วก็ตัวนอนนะ
อ้างเลยโหมาแล้ว แม่นบ่
ตะกี้
มา
มีน้ำปลักอยู่บนนี้
ใส่หลายแซ่บหลาย
เราห่วงงัวแล้วแล้วเราไปมาข่าวแล้วเราก็ขึ้นแล้วก็มาแล้วล่ะ
ใครจะเบิ่งให้เราใครจะมึง
อ๋อ
เขาเจ้าเราก็บ่ทันได้หึงเราก็ห่วงเหมือนกันเนาะ
ฮื้อข้าวบ่นี่ตอนบ่ายนี่
บ่เลินละมาแล้วซั่นบ่
มัดเข่าฮื้อเข่าท่านผู้ชม
มาหมู่บ้านบ่สนใจเรื่องงัวเบิ่งกล้วยให้
เอายายรุ่นได้บ่ทันได้ปั้นบ่
นะ
เขาว่าเลิกงานมื้อแรงเขาสิมาเขาบ่เห็นเขามากับมื้ออื่นเขาจ้างคนเกี่ยวข้าวมื้อ
หมดแล้ว อืม
มื้อแลงคันบ่เห็นมื้อแลงก็มื้ออื่น
เขาเหมาจ้างคนเดียวเขาทำไม่แล้ว
เขาว่าคนเลิกกันถ้าคนงานเลิกแล้วเขาสิมา
พอดีแล้วก็ ปั่นพร้อมกันกับของเจ้าโอน
บ่ได้เลยแหละ
หมดแล้ว
พร้อมในเส้นบ่ทันได้ฮื้อเบิดเถอะ
เออมื้ออื่นบ่
ชาวบ้านเฮ้ยเบิดมืออื่นผม
ว่ากับคันเขามาปั่นให้มื้ออื่นเลย
มื้ออื่นก็เข้ามาตอนเช้าบ่ทัน
กันมือนี่บ่ทัน
มื้ออื่นเขาสิมาแต่เช้า
อืม
เขาบ่ได้มามื้อแรง
เด็กเอา
ของยายภูนะ
พันแล้วก็ลด3,000
โอ้น้ำก็ยังมีน้ำ
ผลพร้อมกัน
โอ้แต่มันหมัดบ่แล้วคือเก่า
ทำความ
ปลาไว้ ปลาสดหลาย
เส้นลงไป มะฮุ่งเหิมท่านผู้ชม
คนไทยเขา
ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังแหละ
ยัง
มะฮุ่งเหิมนี่นะ
จักแล้ว
มะฮุ่งเหิมบ่
แล้วก็ใกล้จะสุก
แม่เขาเอิ้นมะฮุ่งหาม หามเขาเอิ้นมันหาม
เขาบอกว่าเพิ่ม
มันหามคือมันเหิม
มันยืน
มะละกอเพิ่ม
มันก็
ผู้ไทย
มะละกอสุกบ่ มะละกอเหิม
มะละกอใกล้จะสุกแล้ว
มันจะสุกแล้ว
มันเพิ่มแล้ว
แต่ยังไม่สุก
เพิ่มแล้ว
จบออกมาตรงกินข้าวค่ะ
พอดีน้องทำหิ
เข้ม เข้มกับมาลาเห็ดบ่จัก
เสร็จแล้วจ้า
เข้มกับมาลาเห็ดบ่จักนะ
เรียบร้อย
น้อยมาข้าวน้อย
ไม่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 
มันได้ไป น้อยมากินข้าวน้อยกินแล้วจะไปแล้วอ่ะเอาได้แล้วจาน
มาเลยบ่ มาเลย
ขอเหลือจานมา
ปลาตอนแรกใช่ไหม
ไปเกี่ยวข้าว
ตำบักหุ่งพี่น้องจ้า
คนเขาอาจารย์สิ
อื้อหื อ
เกี่ยวของเขา
สุดยอด
ตักหมดเลยจ้า
ว่าเราอาจารย์เข้าใช่หรือนอก
ก็
อาจารย์
ซื้อน้ำมันรถไฟใจ
<laughs> ตัด
ใส่ละวานตัวห้องปลาแหละก็ใส่วานนี่ก็
ตำบักหุ่งกินกับทอดปลาท่านผู้ชมเนาะ ทั้งปลาเค็งปลาคอ แซ่บๆอาหารเที่ยงวันนี้ของทีมงานเกี่ยวข้าว เอาลงมือลงมือ
สบายดี
ตำบักหุ่งทอดปลาป่นกบ
สบายดีเด้อไม่ได้กินข้าว
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงสบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ทอดปลา รอบบ่ายก็มัดเข่าค้นเข่า
ไปจังห้า
เนาะ
ไข่เขา
ที่ไหน
ไข่เขา จะพังมันไข่เขา
มันออกเป็นเนาะ
ไข่เขา
ฉลาด
กินจะกินก็ได้
จางให้มัน
มันฉลาดกว่าพ่อตู้อยู่
ปลาโป่งไว้ เออนะแม่
พูดครบป่ะนะ
ปวดอก
สบายดีป้าลุง
ปลาจังได
ป่นกบ กับผักกาดเนาะ
กินตำบักหุ่ง
กับผักกาดหน่อย แล้วบ่กินตำบักหุ่ง
พ่อตาบอกว่า
ทอดปลา
ขอปลาเขาน้อย
ไม่เป็นลูกลูก
บ่มี
บ่แม่
ปลาดุกตัวนึง
ไหน
แล้ว
หาเลยตามมือตามพื้นเสียนี่บ่
เออประจังข่าวเริ่มทอดปลาตำ
หาไว้กันนะ
ก้นกบ
กินข้าวกับน้องท
แดงครึ่งๆเข้าไปแต่เพชร
ถุงบ่ห้ำ
ำมาเด้อครู่อ้อย
พอดีพองาม
กินทอดปลา
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มื้อนี้คนคือหน่อยแท้ลุงเลินไปใส่ เพิ่นเมื่อบ้านฮะ
เมื่อมาเขาคนเขา
เออเพิ่นบ่อยู่ เอาเมียเพิ่นก็เมื่อบ่
มาเบิด
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาขึ้นเที่ยงแล้วมาไม่ดีอยาก
เดี๋ยวเอาเหนียวให้แน่
ขึ้นมากับเที่ยง
เพิ่นเมื่ออันซอยอัน
เคยกินน้ำ
นาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่น
เดียวงัวแล้วนะ
ยุ่งจะกินได้ยุ่งเหนียว
มันบ่กินแต่หัวแต่น้องครับต้องมากินอยู่
จริง
มากินอยู่คอก
เขาผมเลย
มื้อนี้แดดเด้
เดี๋ยวเขาบอก
ลมก็บ่ค่อยปานใดพี่น้องค่อนข้างเงียบ
ขอก็บ่ทันได้เอาไปน้ำกินมาบ่กิน
โชคดีที่ว่าเกี่ยวข้าวแล้วมื้อนี้คันแม่นบ่แล้วแล้ว หนักหนาสาหัสพอสมควร
โอ้มื้อนี้บ่ธรรมดาแล้ว
ขนาด9 โมงนะ
เขาห่มเสื้อบ่ยังออกโลด
มามา
เอาเลย
ข้าวลูกโอ้ยมาหมุนกับหมองอ้วนด้วย
ของเลยนะ
โอ้โหเลย
เลือดเลือด
เขาบอกเอามานั่งตักบ่ได้นี่
เรื่อยมาเรื่อยๆ
มาจ้ะ
เปลี่ยนเมนูแบบนี้เนาะ มีแต่สิลาบสิต้มสิแกง
มีแต่เป็ดแต่ไก่แต่ละมื้อ
มันเต็มที่ผมแม่ครัวผู้ลบคนที่
ปลารวยเลยค่ะ
เพราะว่ามันบ่มา
เสียคือเขาบ่
เมื่อยนอนแท้น่ะ
เฮ้ยเคยนอนเย็นเท่านั้นแหละ
3 มื้อ 3 คืนว่าสิหาเห็น
จ้อยต้องส่งเขาเลย
เออ มันจะจ้อยร้านซ้ายให้น้องส่งเขา
ทอดปลา
ขี่โก้ลงรถจ้ะ
เลือดลงไป
ขี่รถไฟฟ้านะลูกได้
เสื้อเครื่องบินเลยยังไม่คุ้ม
เอาอีกแล้ว
มันคุ้มอุกกาบาตมัน
บอกป้าอันน่ะดิ บอกป้าสั้นอยู่ว่าอยากได้เครื่องบิน
เครื่องบินบังคับนะบ่
พี่เลยวะ
คือได้แหละ
ยังผิดอ่ะ
ให้อีเมื่อเป็นผู้บังคับ ประชาชนลงอีเมื่อก็เวิร์นไปหาน้องน้ำด้วยแล้วน้อง
ทอดอาปู
อันนั้นเด้แบบขี่ผู้เดียวนะ ที่มีใบพัดข้างหลังเด้มันใส่น้ำมันแอดซังนี่แหละ
เนาะ
เคินพารามอเตอร์อะ
อยากบ่ทำ
นั่งแล้วก็บังคับไปมันก็เป็นพัดลม
ก็เป็นแบบพอดี
เห็นแต่ในคลิปเลยเนาะนี่คือใบพัดลมนี่มัดติดแอวโลด
อันนั้นแล้ว
แล้วเพิ่นไปตายที่ไหนจะจ้องกับจ้องกับจ้องอยู่ที่
แล่นซะก่อนนะ ก่อนสิขึ้นนะ จะคนแล่นซะก่อน
เอาก็มีคนมีข่าวคนตกตายอีกแล้วนะ
โอ้ยก็สิตายคือว่าแล้ว
เพราะมันตกลง
มันเบิดน้ำมันบ่
มัน
นั่นแหละ
เครื่องมันขัดข้องแล้ววะ
ใบพัดมันอยากปิด
อยู่ยังจะสิบ่ตาย คันมีจ้องมีลมขึ้นนำกันเพราะเนาะ มันข้างแล้วก็กดลมตึกขึ้น
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ แดดเปรี้ยงป้าง
อยากได้
บ่ทันแล้วนะ ขอโทษโลดมื้อนี้
คนก็สิหายไปอีก โชคดีที่เกี่ยวแล้ว มันแดดบ่มีไผอยากลงได้บัดนี้
แม่บักเตี้ย เขาจะดูบักเตี้ยห้องแม่นี่นะ เขาท่าแล้วมื้อนี้
เอามื้ออื่น ทีมงานสิไปเกี่ยวข้าวรับจ้างใส่บัดนี้เฮ้อแล้วแหละ
จะบ่ไปแล้ว
ยังบ่มีโปรแกรม
เรียกหลายไปโง่เขาให้หน้า
โง่เขาปลูกหัวปลูกสวนปลูกผักปลูกหญ้าไป
ดินแข็งไปเลย
พี่น้องจ้า ได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ ในที่สุดก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนาะ ยังเหลือแต่มัดแต่ขนแล้วก็สิปั้นข้าว ต่อไปก็จะได้มีเวลาทำสวนปลูกผักปลูกข้าวโพด ปลูกหมากถั่วหมากแตงกินเองพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี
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 จงไว้ จงมาให้อันน้องเมยกับน้องทำไปเกี่ยวอยู่ ยังให้หนึ่ง